ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกับอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะวันนี้เรามาเกาะติดสถานการณ์ของว้าแดงอีกนะคะซึ่งเมื่อคลิปที่แล้วคุณนกได้มีการเล่าสู่กันฟังนะคะได้มีการพูดคุยเนาะ กับพลัง เอฟ ซี นะคะกับที่เข้ามาติดตามช่อง Kanlayapha Madam เป็น อันว่าว้าแดงยอมถอนกำลังแล้วนะคะหลังจากที่ไทยพยายามอยู่นะคะใช้ ไม้แข็งนะคะใช้ไม้เด็ดไม้แข็งนะคะให้ถอน ทัพถอนกำลังนะคะ ที่เข้ามาปักหลักลุกแผ่นดินไทยนะคะ คือ ยื่นข้อกำหนดเลยนะคะภายในหนึ่งเดือนนะคะภายในวันที่สิบแปดธันวาคมนะคะ และ ตอนนี้นะคะเราก็ได้รับข่าวดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่ง ข่าวนี้มันน่าจะเป็นข่าวที่ชัวร์เป็นข่าวที่แน่นอนนะคะเพราะว่าตอนนี้ หลายๆช่องข่าวนะคะไม่ว่าจะเป็นสายทหารหรือว่าช่อง YouTube ดังๆนะคะที่เขามีประสบการณ์ทางด้านการทหารนะคะ เขาก็มาทำคลิปวิดีโอมาแจ้งเตือนกันแล้วนะคะว่าว้าแดงยอมถอยแล้วนะคะหลังจากที่ไทย ใช้ไม้เด็ดแล้วก็ว้าก็พยายามนะคะจะยื้อเวลานะคะ พยายามที่จะอ้างสิทธิ์ในดินแดนของประเทศไทยเรานะคะนั่นก็คือทางด้านอำเภอ อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นก็คือ ดอยหัวม้านะคะฐานฐานหนองหลวงนะคะมันไม่ไม่ใช่เฉพาะแต่ฐานหนองหลวงนะคะ ฐานฐานหนองหลวงที่อยู่บนอยู่ดอย ดอยหัวม้านะคะเป็นฐานที่ใหญ่นะคะฐานที่ใหญ่แล้วก็ยังมีฐานย่อยๆนะคะที่ลุกล้ำแผ่นดินไทยนะคะนอกจากนี้ก็ยังสร้างถนนนะคะสร้างถนนเข้ามา กินดินแดนของเมืองไทยเรานะคะตามที่คุณนกได้ดูแผนที่นะคะจากช่องช่องหนึ่งที่เขานำแผนที่มาโชว์นะคะมาโชว์ด้วยการบิน ใช้บินใช้ดอนบินโดนโดรนบินนะคะสำรวจพื้นที่นะคะจะทำให้เรารู้ว่าว้าแดงนี่ รุกล้ำแผ่นดินไทยอย่างแน่นอนแล้วก็เป็นเรื่องจริงนะคะซึ่งไทยเราก็ไม่ได้ไปใส่ร้ายว้าแดงนะคะ ซึ่งการลุกล้ำนี้ ว้าแดงก็จะค่อยๆลุกล้ำมาเรื่อยๆนะคะซึ่งคุณนกได้ไปติดตามช่องของขออนุญาต ของคุณนนท์นะคะคุณนนท์ก็ได้เล่านะว่าว้าแดงนี่เขาเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่ เป็นรัฐกันชนให้กับพม่านะคะพม่าเขาก็ คงจะกลัวว่าไทยจะไปกินดินแดนของเขาไป ลุกล้ำดินแดนของเขาเขาก็เลยต้องใช้ว้าแดงเป็นกันชนนะคะเลย ให้ว้าแดงนะคะเข้ามาปักหลักนะคะและสังเกตไหมคะ ถ้าทุกท่านติดตามคลิปของคุณนกนะคุณนกก็ได้บอกแล้วว่า ฐานนะคะฐานใหญ่ฐานย่อยๆของว้าแดงนะคะจะตั้งอยู่บนบนภูเขาหมดเลยนะ บนภูเขาหมดเลยแล้วก็ถนนนี่ก็ก็จะสร้างบนภูเขาหมดเลยนะบนยอดภูเขาสูงเลยนะเออบางช่วงก็จะอยู่ในเขตของ สหภาพเมียนมาถนนบางช่วงก็จะลุกล้ำเข้ามาในแผ่นดินไทยแล้วก็ฐานทัพนะคะฐานย่อยนะคะหลายๆฐานเลยนะคะจะ บุกรุกเข้ามาบางฐานก็จะอยู่กึ่งกลางเลยกึ่งกลางเส้นบางฐานก็จะลุกล้ำเข้ามาแผ่นดินไทยอืม ก็มันอาจจะเป็นแผนการของ ประเทศพม่าด้วยเนาะว่า ให้ว้าแดงมาตั้งฐานทัพนะคะ คุณนกคิดว่านะว่า พม่านะมีส่วนรู้เห็นนะคะที่เปิดไฟเขียวให้กับ กองทัพ ของว้าแดงนะเข้ามา ตั้งฐานทัพแล้วก็สร้างเส้นทางนะคะ ตัดเข้ามาในดินแดนของไทยบ้าง <laughs> แล้วก็ฐานฐานทัพนะคะฐานยิบฐานย่อยหลายๆฐานทั้งหมดเก้าฐานนะคะ บางฐานก็อย่างที่คุณนกบอกตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหมคะว่าบางฐานก็อยู่ระหว่างคาบเส้นบางฐานก็ล้ำเข้ามานะคะบางฐาน ซึ่ง ก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะดีแล้วค่ะที่ไทยละของเราเด็ดขาดนะถ้าถ้าไทยเราไม่เด็ดขาดนะคะยังปล่อยให้เรื่องยืดยื้อใจดีนะคะใช้ใช้ความใจอ่อน ผ่อนปลนใช้น้ำเย็นมันไม่ได้ผลนะคะพวกพวกนี้มันดื้อด้านนะคะมันจะเอาอะค่ะเนาะมันก็ต้องมีส่วนรู้ร่วมเห็นกันแหละคุณนกกล้าพูดเลยเนาะช่องใหญ่ๆเขาก็ออกมาลงความเห็นแล้วนะว่าว้าแดงกับพม่าเนี่ยอาจจะรู้เห็น รู้เห็นกันนะคะที่จะยึดแผ่นดินไทยนะด้วยการกลืนกินเข้ามาปักหลักอย่างถาวรใช่ไหมคะคนมันฉลาดนะคะ คุณนกเนี่ยดีใจนะคะที่ทหารไทยผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองของเราตัดสินใจถูกต้องนะคะยื่นคำขาดภายในหนึ่งเดือนถ้าเราไม่ยื่นคำขาดให้ ให้ทำในวันที่สิบแปดธันวาคมนะคะอืม คือยื่น ขีดเส้นตายนะภายวันที่สิบแปดธันวาคมนะว้าก็ไม่ยอมถอนติดตามข่าวที่ว้ายอมถอนกำลังนะคะ เพราะว่าจีนมีคำสั่งด้วยนะคะต้องยอมรับนะคะว่า ว้าแดงนี้เขามีกำลังเข้มแข็งนะคะอาวุธยุทโธปกรณ์ของเขาดีนี่ สาเหตุเพราะว่าเขาได้รับการสนับสนุนจากจีนอันตึงๆยอมรับได้รับการสนับสนุนอาวุธจากทางจีนแล้วก็ได้รับการสนับสนุน จากทาง ทางผู้หลักผู้ใหญ่ของประเทศสหภาพเมียนมาให้มาปักหลักตั้งถิ่นฐาน ลุกล้ำเข้ามาในแผ่นดินไทยนะคะ พวกนี้ฉลาดนะคะ ถ้าทุกท่านเข้าไปนะ ไปศึกษาไอ้ เขตแดนนะคะเขตแดนก็จะเห็นว่าพวกนี้จะตั้งฐานทัพนะอยู่บนยอดเขาทั้งนั้นเลยนะคะคือ ตั้ง บนยอดภูเขาสูงเนี่ย มันสามารถที่จะได้เปรียบใช่ไหมคะสามารถที่จะมองเห็นข้าศึกใช่ไหมคะแล้วฐานทัพไอ้ไอ้ดอยหัวม้าเนี่ยดอยหัวม้าไอ้ฐานฐานหนองหลวงเนี่ยมันจะอยู่ตรงกันข้ามกับอำเภอปาย อำเภอปายจะอยู่ด้านล่างนะคะเป็นที่ราบลุ่มนะคะ คือฐานฐานไอ้ หนองหลวงอ่ะ ดอยหัวม้าเนี่ยมันจะอยู่บนบนยอดเขา มันสามารถที่มองเห็นอำเภอปายได้เลยนะคะนั่นมันคือได้ข้อได้เปรียบพวกนี้มันฉลาดโอ้มันวางแผนมันวางแผนมาระยะยาวแล้วนะคะดีแล้วล่ะที่คนไทยทหารไทยไหวตัวทันผู้หลักผู้ใหญ่ของเมืองไทยของเราไหวตัวทันเนาะ ไม่อย่างนั้นก็โอ้ ถ้าไม่รีบขับไล่ตอนนี้นะมันก็ตั้งฐานทัพนะ จากฐานเล็กๆก็จะเป็นฐานใหญ่ๆเรื่อยๆแล้วก็ มันตั้งฐานทัพ ไม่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 พอเลยใช่ไหมคะมันยัง มาตั้งฐานทัพในแผ่นดินไทยเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ดีแล้วต้องผลักดันออกให้หมดนะคะ แม้แต่ถนนนะคะถนนที่ ลุกล้ำแผ่นดินไทยก็อยากให้ทหารไทยนะคะปิดเส้นทางเลยนะคะปิดเส้นถนนเลยนะถนนที่ลุกเข้ามาในแผ่นดินไทยถ้าเขาจะใช้ก็ให้เขา เข้าไปทำถนนเข้าไปในแผ่นดินของพม่านะคะสหภาพพม่านะคะอืมเนาะ ก็ตามที่คุณนุชติดตามข่าวเนาะก็ ว้าไอ้ ว้านี่ถอนกำลังส่วน จีนก็มีส่วนนะคะจีนก็กดดันเพราะว่าจีนเขาไม่ต้องการที่จะ ให้ว้าสู้รบตบมือกับไทยนะเพราะว่าสู้ไปมันก็สู้ไทยไม่ได้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ ผลกระทบนะคะมันก็จะตกไปถึงจีนด้วยเพราะว่า ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะฐานไทยของเราก็รู้รับรู้นะคะว่าว้าแดงเนี่ยเขาได้รับการหนุนจากประเทศจีนนะคะแล้วก็ได้รับอาวุธจากประเทศจีนแล้วก็ได้แรงสนับสนุนจากประเทศสหภาพเมียนมาด้วยเพราะว่าพม่าก็ต้องการให้ กองกำลังของว้าแดงนี่นะคะ เข้ามา ตั้งฐานทัพนะคะในเขตชายแดนไทยนะคะ แล้วก็ลุกล้ำอธิปไตย อธิปไตยของไทยบุกรุกเข้ามาในดินแดนของไทยนี่เพราะว่าเขาก็ต้องการเอาว้าแดงเป็นกันชนนะคะแล้วก็ เป็นกันชนแต่ว่าก็ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องคุณอยากตั้งฐานทัพใช่ไหมคะคุณก็ตั้งไปตั้งไปแต่ว่าคุณต้องตั้งอยู่ในเขตดินแดนของสหภาพเมียนมาใช่ไหมคะไม่ใช่มาตั้งติดฐานมาลุกล้ำดินแดนของประเทศไทยอย่างเงี้ย ซึ่งว้าก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะเพราะมันลุกล้ำจริงๆนะคะลุกล้ำนะคะ หลายๆฐานเลยนะคะยิ่งไอ้ฐานไอ้ดอยดอยหัวม้าเนี่ยดอยหัวม้าฐานฐานหนองหลวงเนี่ยบุกรุกเข้ามาเยอะเลยนะคะ <laughs> กินเข้ามา เยอะเลยนะคะอืมพวกนี้ฉลาดนะคะดีแล้วล่ะคุณนกดีใจนะคะที่ ทหารไทยของเรานะผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองเราเนาะ แข็งนะคะไม่ยอมนะไม่ยอมอ่อนอ่อนข้อนะคะเพราะว่า เขาบุกรุกมานานแล้วนะคะถ้าขืนปล่อยไปมันก็จะ มันก็จะเป็นลากแก้วลากเง่ายาวมันไม่ได้บุกแค่นี้เดี๋ยวมันก็จะลุกเข้ามาเรื่อยๆนะคะกลืนกินเข้ามาเรื่อยๆฉะนั้นเราจะต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะคะเป็นเป็นสิ่งที่รัฐไทยนะคะรัฐไทยทหารไทยทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะคะ ไทยนี่ก็ใจดีใจดีใจอ่อนยอมยอมตลอดนะคะเพราะ เพราะ เพราะเห็นนี้ค่ะเพราะความใจอ่อนเพราะ เพราะความ ใช้การเจรจามือไม่ใช้ไม้แข็งใช่ไหมคะประเทศรอบบ้านนี่มันก็เลยไม่มีความเกรงใจตั้งแต่ประเทศลาวก็ไม่เกรงใจเขมรก็ไม่เกรงใจ พม่าก็ไม่เกรงใจ รวมทั้งกลุ่มชาติพันธุ์อะว้าแดงเนี่ยก็ไม่มีความเกรงใจเนาะ อืม ก็ ถอนทัพเลยนะคะตอนนี้ว้าแดงยอมถอนทัพเลยนะคะแต่ว่าถอนทัพแบบมีเงื่อนไขนะคะขอเวลาเก้าสิบวันแล้วก็ มีเงื่อนไขว่าที่ว้าแดงยอมถอนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้แพ้นะคะไม่ไม่ไม่ได้แพ้คนไทยนะ <laughs> ไม่ได้ไม่แพ้ทหารไทยนะแน่ดูสิดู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  โอเคเนาะซึ่งก็เป็นเรื่องดีนะคะจะได้ไม่ต้องเกิดการสูญเสียนะคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่ เราชาวไทยก็ไม่ต้องการให้เกิดความสูญเสียเนาะ ไม่ต้องการให้เกิดการสูญเสียทางด้านทรัพย์สินกำลังพลนะคะ แล้วไหนๆก็จะ ประชาชนเนาะชาวบ้านตาดำๆนะคะที่อยู่ตามเขตชายแดนนะคะจะได้รับผลกระทบนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ว้าแดงยอมถอยนะคะ โอเคเนาะเป็นเรื่องดีนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามา ติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะคะเพราะโฆษณาคือหัวใจหลักของการทำช่อง YouTube เลยนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ